เรื่องที่3ที่เราต้องการตรวจสอบคือบุคคลธรรมดาฮะทุกคนนี้เนี่ยเสียภาษีหมดนะครับคนทำงานแม้กระทั่งคนที่ทำงานในสำนักงานผู้สาแห่งชาติซึ่งเป็นศาสนาเหมือนกันเขาก็เสียภาษีนะครับมีเงินเดือนมีอะไรเสียภาษีหมดไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่อะไร แล้วสรรพากรได้ตรวจสอบไหมครับว่าบุคคลธรรมดาของสรรพากรได้ตรวจของกรรมการการสามได้เสียภาษีไหม พนักงานขับรถพนักงานที่ปรึกษารายเดือนกรรมการการสามที่ได้เงินเดือน นะครับค่าที่ปรึกษารายเดือนพนักงานที่เชือดสัตว์เก็บทีนึงเป็นหมื่นๆเนี่ยเสียภาษีไหม นะครับภาษีบุคคลธรรมดาได้เสียไหม แล้วนอกจากนั้นที่เราต้องการ ให้ตรวจสอบอีกแล้วได้ตรวจสอบย้อนหลังมาตั้งแต่เริ่มต้นปี 2540 ไหมฮะตั้งแต่มีพรบอิสลามปี 40 จนถึงปัจจุบันเนี่ยฮะอยากให้ตรวจสอบย้อนหลังด้วยเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความโปร่งใสแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดยังไง เรียกเก็บเงินเข้าหลวงเราเหมือนกับที่สรรพากรเคยทำหน้าที่ในการเก็บผู้ประกอบการรายอื่นอีกมากมายฮะอยากให้ทำเหมือนกันมาตรฐานเดียวกันนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาติดตามครั้งที่1นะครับแล้วหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับจะมีของขวัญให้คนไทยทั้งแผ่นดินนะครับรู้ความคืบหน้าแล้วเป็นความให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอท่านต่อไปครับขอบคุณฮะ
เดี๋ยวพี่ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งประเทศนะคะและต่างประเทศ วันนี้พวกเราอปพส ได้มากรมสรรพากรได้มาตามติดตามเรายื่นไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทางกรมสรรพากรก็บอกว่ากำลังตรวจสอบพวกเราก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบ ก็บอกว่า ยังไม่ทราบยังไม่แน่เอ๊ะตรวจสอบภาษาอะไรฮะเนี่ยเป็นปีๆยังไม่ได้แน่ยังไม่ได้ทราบเรื่องราวเลย แล้ว อย่างเงี้ย เงินมันรั่วไหลไปไหนหมดฮะกรมสรรพากร ของ เรามารักษา ผลประโยชน์ของประเทศชาตินะคะให้พวกท่านไปตรวจสอบเงินของฮาลาลปีละ300,000 ล้านและ20 กว่าปี คุณลองคูณเข้าไปดูสิฮะว่าเป็นกี่แสนล้านกี่ล้านล้านอ่ะ คูณให้หน่อย มีนักคณิตศาสตร์ช่วยมาคูณเลขให้หน่อยสิคะ20 กว่าปีปีละ300,000 ล้านเนี่ย ตกภาษีของรัฐไปเท่าไหร่ ผลประโยชน์ของประเทศชาติ ไปเท่าไหร่คะ เอาเงินส่วนนี้มาทนุบำรุง ประเทศชาติได้อีกมากมายไก่กองแต่กรมสรรพากรทำไมไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ อยากจะทราบคนไทยทั้งหลายยังข้องใจค่ะเพราะฉะนั้นปีใหม่ เดี๋ยวพวกเราจะมาตามกรมสรรพากรอีกนะคะปีหน้า ว่า ส่วนเงินส่วนนี้ติดตามไปถึงไหนแล้วกรมสรรพากรเงินรายได้ของประเทศชาติเนี่ยมันหายไปไหนตกหล่นไปที่ไหนที่ใคร อยากจะแจ้งให้ทราบด้วย ค่ะพวกเราคนไทยข้องใจนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เราจะมา ให้ความหวังของคนไทยทั้งชาติที่จะได้กลับคืนมารู้ว่าเงินของเราเนี่ยทุกบาททุกสตางค์หายไปไหนกลับมาคืนสู่ประเทศไทยให้ได้ค่ะ